ผมไม่เคยเล่น Free Fire แล้วรู้สึกหมั่นหน้าคนในทีมเท่านี้มาก่อนเลย ในวันนี้ผมสุ่มแชทโลกเข้ามาเจอทีมที่เล่นด้วยแล้วรู้สึกอึดอัดมาก
ใคร คนนี้ใคร
ตรงนี้ไม่ต้องถือสาก็ได้ครับผมพิมพ์แซวเล่นๆ
คนหล่อ อุบาทแรงก็กาก
คนเราวัดกันที่ rank เหรอวะอีเด็กเหี้ย
ว่าเขาอีกละ
ถ้าเพื่อนในทีมพูดมาแบบนี้แสดงว่าอีง่อยนี่ปากไม่ธรรมดา
กดดิ
เขาเล่นเก่งกว่าข้าวฟ่างด้วยซ้ำมั้ง
ถูกเกมนี้เป็นโหมด 4v4 นะครับผมไม่ได้เล่นโหมดนี้มานานมากแล้ว rank ก็เลยอยู่ที่ Silver นะครับไปดูกันว่า Silver จะสามารถแบกอีเอ๋อนี้ได้หรือเปล่า
ทำไมอิงไม่เปิดไมค์ร้องไห้อยู่เหรอ ไม่ร้องนะน้องอิง โอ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 
ตอแหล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 
ไปไม่ต้องยุ่งเนาะ
ในเกมนี้ก็ได้ยิงแค่ตัวเดียวครับตายเลยแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าคนตัดคลิปนี้ปากก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ดูสิดูใครท้ายตาราง
คือมันว่ายันเพื่อนตัวเองอะ
ท้ายตารางแล้วพาเหรอ ท้ายตารางแล้วพาเหรอ แคน vs level
กากตัวเองกากไม่พอยังไปด่าคนอื่น
ทำไมไหนเคยบอกว่าไม่ชอบเอยไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนี้เข้าข้างมัน
ฉันแขวคักเว้ยบักฆ่าขัวมึง
โอ้โอ้เราเจ็บอ้อ
ไปเลยไปเลย ให้อิงชุบเลยแล้วไม่ชุบ
มีเพื่อนแบบเนี้ยอย่ามีเลยดีกว่าแนะนำ
เรารายงานได้นะเขาฝากทำไม
ถ้ารักกันก็ชุบสิ
เลิกโคเพอถามจริงทนได้ไงวะมาดูสเต็ปอีปลาดุกชนเขื่อนกัน
เอาอะไร
โดนวงหนึ่ง
เออ
วิ่งงัวหนึ่ง
ยังไงก็ตาย ดูเลือด ถ้ามึงเก่งมึงจะตายก่อนเพื่อ กูตายวงดีกว่า
กูไม่
โหยอีวัว
เหี้ย
ดู damage ดูคนได้ kill
มันมีสองตัว
กาก
ฉันโดนปากแซบ
ดูใครท้ายตาราง ใครไม่มีคิว
ท้ายตารางก็ไม่ได้แปลว่ากาก
แล้วดูใคร MVP
เดี๋ยวก็รู้ใคร MVP
ลัดคิวคนอื่นเขา
อ้าวโมโหเหรอ โดนไล่คิวแล้วโมโหเหรอ
อู้
ตายโง่
เฮ้อปากเด้ ที่ตัวเองล้มนั่งเงียบแต่ทีคนอื่นล้มนี่ปากแซบจัด
ไอติมยิงยาให้หน่อย
โอ้ my god
ไอติมยิงยาให้เราหน่อยได้ไหม
ทุกคนเชื่อปะช็อตแบบนี้ผมตัดออกเยอะมากช็อตที่เวลาตัวเองลำบากขอความช่วยเหลือคนอื่นแต่เวลาที่เพื่อนในทีมลำบากกลับซ้ำเติมผมกลัวคนดูหมั่นเคี้ยว
ครับเรามาอยู่ตัวก่อน
ในที่สุดเกมนี้ก็จบลงไปครับแต่ MVP นี่ไม่ใช่น้องปลาดุกชนเขื่อนนะครับผมได้เป็นการแย่ง MVP ที่สะใจมากๆแล้วทุกคนล่ะครับดูคลิปนี้จบรู้สึกยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์กันนะครับใครที่ชอบคลิปของผมก็ฝาก support กันโดยการกดใจกดติดตามให้กันหน่อยนะครับ
คุณกากขึ้นแรงแดงแล้วเหรอ
มันเอาจนวินาทีสุดท้ายจริงๆนะครับและก็ตามคาดเลยครับผมเสียท่าไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ครับผมก็หายัง MVP โดนเตะเฉยเลยสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ